ข้อ 8 ครับ In the XY plane ในเครื่องบิน XY ถุยไม่ใช่ plane อย่างนั้น plane อย่างนี้คือ planar นะ planar คือระนาบนะครับผม Which of the following is an equation whose graph is the graph y of จุดจุด translate 3 unit horizontally to the right? อ่านเสร็จปุ๊บข้อนี้พูดกันเป็นคำเดียวครับ ไม่รู้เรื่อง จริงๆ ข้อนี้ง่ายไหมฮะ มันคือการเขาเรียกว่า graph transformation นะครับสำหรับน้องๆที่เข้าไปเรียนใน MUIC เนี่ย ก็จะอยู่ในวิชา intensive incentive intense คือ in อะไรวะ เออ intensive incentive in เออ in อะไรก็ช่าง iMath อ่ะ เออ ช่างมันเถอะนะเขาบอกว่าข้อไหนนะครับที่มัน translate translate แปลว่าแปลถูกไหมฮะ ที่มันแปลไม่ใช่ที่มันแบบขยับไปนะครับ3 unit 3 unit horizontally horizontal นี่อะไรแนวนอนนะครับ horizon ก็ขอบฟ้า horizontally ก็แนวนอนนะ ไปทางขวานะครับ ตรงนี้พี่สอนเป็นกราฟก่อนจะได้เข้าใจง่ายๆ อ่ะคืออย่างงี้ สมมุติว่าพี่มีสมการหนึ่งเป็นรูปนี้ ง่ายๆนะครับ ชื่อสมการ y เท่ากับ fx y เท่ากับ fx ถ้าเวลาเราทำเนี่ย และเรา shift กราฟไปทางแกน x มันมี 2 แกนถูกไหม x กับ y เนี่ย x y plane นะครับ ไม่ใช่เครื่องบิน xy นะ shift ไปทางแกน x ถ้า shift ไปทางบวก shift ไปทางบวกนะครับ สมมุติบวกไป 8 ช่องอ่ะ 8 ช่องเลยนะ กราฟมันก็จะเป็นรูปอย่างนี้เหมือนเดิมเนี่ยแหละนะครับ ถ้ามัน shift ไปทางนี้ให้เราบวก ถ้ามัน shift ไปทางบวกให้เราลบที่ x ก็จะเป็น x ลบ8แบบนี้ทำไหมครับให้ลบที่ x นะ ถ้าเรา shift ลงล่าง สมมตินี่ลงมา 10 ช่องอะ10 ช่องเลยลบ 10 กราฟเหมือนเดิมนะครับ อันเนี้ยให้เราเอาไป คือมันเป็นลบใช่ไหมถ้ามันเป็นลบ ถ้ามันเป็นแกน y นะครับ เราก็ไปลบได้เลย ไปลบนอก x นะครับ จะได้เป็น y เท่ากับ fx และลบ 10 ทันไหม คือจริงๆ ตัวนี้มันมาจาก y บวก 10 เท่ากับ fx เนี่ยแหละนะ เราย้ายไอ้บวก 10 เนี่ยไปอีกข้างหนึ่งนะครับสรุปนะ เอาใหม่นะ สมมติมาตรงนี้ มาทางนี้ลบ 20 ช่อง ลงมาลบ 5 ช่องเป็นกราฟรูปเดิมแบบนี้นะครับ อันนี้เราจะได้ y เป็น ถ้าขยับมาทางแกน x เป็นลบให้ใส่เป็นบวก x บวก 20 ทันไหม และถ้าลงทาง y ก็ลบไปเลยข้างนอกตรงๆ เป็น f บวก 20 ลบ 5 ทันไหมครับ คือง่ายๆแค่นี้นะครับ ส่วนจะมีการ flip ซ้าย flip ขวา flip บน flip ล่างนั้นก็ไปบวกลบเอาที่ข้างหน้า x กับข้างหน้า y อันพี่จะยังไม่สอนนะฮะ ข้ามไปก่อน เอาตรงนี้ก่อนนะฮะ ข้อนี้นะฮะ กราฟเดิมเนี่ยเป็นตัวนี้นะ1ส่วน3กำลัง x อันนี้เป็น exponential นะครับพี่ขออนุญาตลบตรงชุดนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ขออนุญาตลบคุณผู้โดยสารสถานี เอ้ย สถานีวะ โอ้ จะเล่นมุกแต่ละทีนี้ไม่ต้องแบบเล่นไม่ได้อะเขินวะมานะครับ มันเป็น1ส่วน3กำลัง x นะครับ จะเป็นฟังก์ชันลดนะครับ เพราะเป็น1ส่วน3กราฟก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฟิวอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะตัดตรงนี้ที่จุด 01 นะกราฟเดี๋ยวไปเรียนเอานะครับ ทีนี้มันบอกว่า shift ไปทางซ้าย เอ้ย shift ไปทางขวานะครับ 3 ช่องก็คือ shift จากนี้ไป 3 ช่อง 1 2 3 ก็จะได้กราฟใหม่ขึ้นมานะฮะ กราฟใหม่นะไม่ใช่กราฟเก่าปั๊บนี่ลักษณะแบบนี้ใช่ไหมฮะ shift ไปทาง x บวกกี่ช่อง บวก 3 ช่อง เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปใส่ต้องไปทำยังไงนะ ไปบวกหรือไปลบที่ x นะครับ ไปลบนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้เป็น y เท่ากับ1ส่วน3เหมือนเดิม และ x อยู่ตรงไหน ไปลบออก ลบ 3 นี่คือคำตอบ มีข้อไหนครับ ตอบข้อ b boy จบนะ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ออกทุกปีเหมือนกันนะ การ translate กราฟนี่ข้อนี้ ถ้าทำจริงๆ ถ้ารู้หลักการที่พี่พูดเมื่อกี้นะฮะ ก็จะใช้เวลาไม่ถึง พี่ว่าไม่ถึง 15 นาทีอะตอบได้เลยนะครับ โอเค ต่อกันข้อ 8 เด้